เช้านี้มุมกาแฟของน้าเล็กก็เป็นมุมเล็กๆแคบๆนะฮะ นะ แต่ก็ เห็นแล้วเราก็สบายใจนะ มุมเล็กๆแต่ว่า มีไม้ที่สวยให้ชมกัน แล้วฟังเสียง ธรรมชาติไปด้วยฟังเสียงนก สวัสดีครับผมเช้านี้บรรยากาศสบายๆฮะ มุมกาแฟของน้าเล็กก็ นี่แหละมักจะมีพวก ต้นไม้มีธรรมชาติสวยๆงามๆมาให้ชมกัน ริมระเบียง อันนี้ไม่ใช่สวนของน้าเล็กนะก็เป็นของน้องอีกคนเขานะ ของน้องแหม่ม เนี่ยต้นไม้ดูต้นนี้ก็สวยงามนะช้อนเงินช้อนทองนะ ใบมันวาวเลยนะ เพราะว่าเขาเจ้าของเขาดูแลดีฮะ มีการ เช็ดใบตกแต่งใบให้สวยงามนะไม่ปล่อยให้ฝุ่นเกาะนะ กระถางมาเปลี่ยนซะสวยงามมีจานรองถาดด้วยโอ้โห ดูน่ารักฮะ นี่แหละบางคนที่เขาไม่มีเวลาที่จะ ไปปลูกต้นไม้ไม่มีเวลาที่จะไปอยู่ในที่ที่ มีที่ปลูก นะเขาสามารถที่จะ ใส่กระถางสวยๆมาชื่นชมมารดน้ำเขาก็มีความสุขฮะ เห็นไหมฮะสวนถาด ก็ใช้ตะบองเพชรนี่แหละฮะนะ จัดแต่งตามที่ ใจเขาชอบนะ มีความสุขของคนเราอยู่ที่ ได้ดูแลพวกนี้แหละ เห็นต้นไม้เขาเจริญงอกงามเขาก็จะมีความสุข จิตใจก็สบายจิตใจก็ผ่อนคลายฮะ นี่แต่บองเพชรแล้วแต่ละสายพันธุ์มันก็จะ มีความสวยงามแตกต่างของมันออกไป แต่นี้ก็จะเป็นปุยปุยฮะแล้วก็ไม่รู้จักชื่อฮะ มันจะ หลากหลายมากเลยตระกูลของ พวกแคคตัสเนี่ย ตัวบนก็ใหญ่หน่อยลูกนี้จะ ถ้าดูราคาจะแพงนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นถังทองหรือเปล่านะ สวยงามฮะ แต่ถ้าคนไม่ชอบหนามก็ต้อง ระวังนะหรืออาจจะไม่ต้องหามาเลี้ยง โดยเฉพาะคนที่ เป็นเบาหวานนะ อย่าหาพืชตระกูลหนามมาเลี้ยงเด็ดขาด นะ เพราะว่า เป็นแผลไปนี่ก็รักษาลำบากและส่งผลต่อการติดเชื้อรุนแรงด้วย คนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานหรือการ ติดเชื้อง่ายนี่ก็ หลีกเลี่ยงฮะพวกนี้ นี่แหละครับความสุขเล็กๆน้อยๆของ คนที่ชอบต้นไม้คนที่รักธรรมชาติ ดูแล้วเราก็สบายใจฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันผมสวัสดีครับ